มาธีมแบบลูกแกะปาปิยะนะคะ
สีที่สี่ครับ ขอเสียงให้กับสีเขียวหน่อยเลย และสุดท้ายครับ สีแดงครับ
โอ้ มาเหลี่ยมแท้เนาะ
โพสท่าโชว์หน่อยครับ
เออ เออ อันนี้ เออ หมุน เออ เอา
ครับ สีสุดท้ายครับ โพสท่าสวยๆ ครับ ขอเสียงให้กับสีฟ้าหน่อยเร็ว
มาจากสีฟ้านะ
สีที่สี่ครับ ขอเสียงให้กับสีเขียวหน่อยเร็ว ชุดรีไซเคิลหน่อยครับ
เออ เออ อันนี้ เออ หมุน เออ เอา
ครับ สีสุดท้ายครับ
มาแล้ว
สีแรกนะครับ นำมาโดยสีฟ้านะครับ สีฟ้าและสีเหลืองครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โพสท่าสวยๆ ครับ ขอเสียงให้กับสีฟ้าหน่อยเร็ว
มาจากสีฟ้านะ เออ คุ้มค่า คุ้มค่า
สีต่อไปครับ ขอเสียงให้กับสีเหลืองหน่อยเร็ว สีที่สี่ครับ ขอเสียงให้กับสีเขียวหน่อยเร็ว
กูจะไปตามเขา มี เออ เออ อันนี้ เออ หมุน เออ เอา
ครับ สีสุดท้ายครับ
เหลี่ยมดีหลาย
สีเขียว เดี๋ยวเดินโชว์ เดินโชว์หนึ่งรอบครับ
เออ นี่
ครับ ขอเสียงให้กับสีแดงหน่อยเร็ว
นี่
ต่อไปครับ สีนี้มาเป็นคู่ครับ ขอเสียงให้กับสีแสดหน่อยเร็ว
มาแล้ว
สีแรกนะครับ นำมาโดยสีฟ้านะครับ สีฟ้าและสีเหลืองครับ
เออ คุ้มค่า คุ้มค่า
สีต่อไปครับ ขอเสียงให้กับสีเหลืองหน่อยเร็ว
มีการน้ำใช้ถุง มีอย่างนี้อย่างมีว่าขวดน้ำขวดน้ำอย่างอีก
ชุดรีไซเคิลหน่อยครับ
นี่ คุณยิ้มนะครับกรรมการ เอา ยกสูงสูงขา
นักของแล้วเอากระสอบไว้
โอ้เหลี่ยมดีหลายเหลี่ยมดีหลาย หน้าฝนจะออกบ้านเด้อล่ะ ห้าฝ่าลง
และสุดท้ายครับสีแดงครับ ครับขอเสียงให้กับสีแดงหน่อยเร็ว
นี่
ชุดรีไซเคิลหน่อยครับ
มีการน้ำใช้ถุง มีอย่างนี้อย่างมีว่าขวดน้ำ ขวดน้ำอย่างอีก เอา
มีฮอดปีกครับพูดเลย
มีฮอดปีก
มีฮอดหาง
นี่ คุณยิ้มนะครับกรรมการ เอา ยกสูงสูงขา
สูงอลังการเลยทีเดียว
โอ้มุมยังไถเนาะ โอ้เหลี่ยมดีหลายเหลี่ยมดีหลาย หน้าฝนจะออกบ้านเด้อล่ะ ห้าฝ่าลง นี่นี่ นี่ ไปได้มุ่งผู้ใดมาเนาะ เอา มาชุด แรงบันดาลใจมาจากถุงดำนะคะ โอ้มีแผ่นที่ดีป่ะนี่ แม่เห็นเคยตัดติดทุหางอันดางสร้างแผ่นที่ดีเพราะคิดว่ามันมีประโยชน์ป่ะนี่ นี่ นี่แหละแนวตากเขาพูดได้แล้วถอดไว้ไหนพูดได้ละถอดไว้เจ้ากลับบ้าน เหลี่ยมดีไร
เดี๋ยวเดินโชว์หนึ่งรอบ
นี่ โอ้มุมยังไถเนาะ โอ้มาเหลี่ยมดีเนาะ
โพสท่าโชว์หน่อยครับ
นี่ นี่แหละแนวตากเขาพูดได้แล้วถอดไว้ไหนพูดได้ละถอดไว้เจ้ากลับบ้าน มาด้วยสโลแกนระบบสุริยะจักรวาล โอ้ เออ
สูงอลังการเลยทีเดียว
มีการน้ำใช้ถุง มีอย่างเงี้ย ก็ขวดน้ำ ขวดน้ำอย่างนี้
แล้วเขาเนี่ยก็เป็นดอกไม้
โอ้ มุมยังไผเนาะ มาธีมแบบลูกแกะปาปิยะนะคะ
ตามด้วยสีแสดนะครับ สีแสดมาเป็นคู่ครับวันนี้ และคนที่สี่คือสีเขียวครับ จัดมาแบบเลิศ
โอ้ เหลี่ยมดีหลาย เหลี่ยมดีหลาย หน้าฝนจะออกบ้านเด้อล่ะ หน้าฟ้าลง เธอมาด้วยสโลแกนระบบสุริยะจักรวาล โอ้
โพสท่าสวยๆครับ ขอเสียงให้กับสีฟ้าหน่อยเร็ว
มาจากสีฟ้านะครับ
ขอเสียงให้กับสีแดงหน่อยเร็ว
นี่
สูงอลังการเลยทีเดียว
มีปีก มีหาง มีเกล็ด ครบ อันนี้มาจากแนวปลาหมอคางดำหรือเปล่า สีนี้นี่ ไปได้แผ่นซีดีมาใส่หลายกระดอกกระเดียก
ตามด้วยสีแสดนะครับ สีแสดมาเป็นคู่ครับวันนี้ และคนที่สี่คือสีเขียวครับ จัดมาแบบเลิศ ต่อไปครับ สีนี้มาเป็นคู่ครับ ขอเสียงให้กับสีแสดหน่อยเร็ว
มาแล้ว
สีแรกนะครับ นำมาโดยสีฟ้านะครับ สีฟ้าและสีเหลืองครับ และสุดท้ายครับ สีแดงครับ
นี่แหละ แนวตากข้าว ครูได้แล้ว ถอดไว้ให้ครูเด้อล่ะ ถอดไว้ เจ้ากลับบ้าน
ต่อไปครับ สีนี้มาเป็นคู่ครับ ขอเสียงให้กับสีแสดหน่อยเร็ว แล้วเขาเนี่ยก็เป็นดอกไม้ โพสท่าสวยๆครับ ขอเสียงให้กับสีฟ้าหน่อยเร็ว
ตัวแทนจากสีฟ้านะครับ โอ้ เหลี่ยมดีหลาย เหลี่ยมดีหลาย หน้าฝนจะออกบ้านเด้อล่ะ ถ้าฟ้าลง
ครับ ขอเสียงให้กับสีแดงหน่อยเร็ว
นี่ เออ เออ ฮันนี่ เออ หมุน เออ เอา
ครับ สีสุดท้ายครับ
โอ้ มาเหลี่ยมดีแท้เนาะ
ครับผม